สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะพี่น้องจ้า วันนี้เราก็กลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะกับแนวทางตัวเลขค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC สวัสดีทั้ง FC ใหม่ค่ะ แล้วก็สวัสดี FC เก่านำ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดนำเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลข เป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เอาฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะมาสรุปผลค่ะพี่น้องจ้า แนวทางลาวพัฒนาเนาะกับสูตรตารางพารวยงวดประจำวันที่ 22 ค่ะ เฮากลับมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าแนวทางที่แอดให้ไปผลออกมาเข้าหรือหลุดเนาะจ้า สำหรับสูตรตารางพารวยเนาะวันที่ 22 พี่น้องจ๋า วันที่ 22 สายวิ่งรูดแอดให้ที่เด่น 1 เด่น 4 เด่น 5 ค่ะ เด่น 1 เด่น 4 เด่น 5 เนาะสำหรับสายวิ่งรูด เรามาดูจับวิน จับวินจะเป็น 57913 เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ 57913 เนาะ เรามาดูผลค่ะ 554264 554264 เนาะ เรามาดูเลขตารางค่ะ 55 มาเนาะ 4 มาค่ะ 2 ไม่มีพี่น้องจ๋า 6 มาเนาะ แล้วก็ 4 ค่ะ เลขตารางแอดขาดเลข 2 พี่น้องจ๋า เลข 2 บ่มีเนาะสำหรับเลขตารางแอด 3 ตัวตรงโต๊ดจะเป็น 3 ตัวตรงจะเป็น 264 264 นี่แอดบ่มีแน่ๆ เนาะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเลขตารางบ่มีเลข 2 เนาะค่ะเนาะ เลขตารางแอดบ่มีเลข 2 เพราะฉะนั้นหลุดไปเนาะค่ะ 6446 พี่น้องจ๋า เลขตารางมา 6446 จับวินมา 4664 พี่น้องจ๋า จับวินกับตัวเด่นจับคู่กันได้ 6446 เนาะค่ะ เพราะว่าสูตรตารางพารวยของแอดเนาะพี่น้องจ๋า แอดคัดให้หลักละ 2 แนวทาง หลัก 1 2 หลัก 4 2 หลัก 5 2 เพราะฉะนั้น 2 ตัวบนตัวเลขค่อนข้างน้อยเนาะพี่น้องจ๋า ตัวเลขน้อยเนาะ หลัก 1 ก็จะมี 15 17 หลัก 4 ก็จะมี 45 47 หลัก 5 ก็จะมี 55 57 เนาะค่ะ แอดจับให้หลักละ 2 ตัว เพราะฉะนั้นโอกาสหลุดจะเยอะเนาะค่ะ ถ้าตามชุดตัด แต่ว่าถ้าตามชุดเต็มก็จะได้เฮ 4664 เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ สำหรับสายวิ่งรูดแล้วก็ชุดจับวิน วิ่งรูด 4 มาเนาะถ้าเป็นสายเจาะวิ่งรูด 4 มา วิ่งรูด 4 มา แต่ว่าแอดได้4หากับ 47 พี่น้องจ๋าเพิ่นมา 46 64 เนาะแอดก็เลยหลุดไปค่ะ มาแต่วิ่งแต่รูดกับชุดจับวินเนาะมาวิ่งรูดกับชุดจับวิน แต่สายเจาะหลุดไปค่ะพี่น้องจ๋าสองตัวล่างสองตัวล่างจะมี 2 คู่เนาะจะมี 55 กับ 42 55 นี่พี่น้องจ๋า55 มาเนาะ55 มาค่ะสำหรับ 42 24 พี่น้องจ๋าวิ่งรูด 4 มาอีกรอบหลัก 5 ก็สายวิ่งรูดมาเนาะสำหรับ 42 24 วิ่งรูดมาเนาะ4มาค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าจับวินบ่มี 2 พี่น้องจ๋าจับวินจะเป็น 5 7 9 1 3แต่มี 1 กับ 3 แต่ว่าเพิ่นมา 2 พี่น้องเนาะกะส่งผลให้สายเจาะแอดหลุดไปเนาะค่ะ สรุปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ สูตรตารางพารวยกับแอดสายเนาะสายวิ่งรูดได้เฮทั้ง4แล้วก็5เนาะวิ่งรูดได้เฮทั้ง4แล้วก็5เนาะสายเจาะมา 55 ค่ะ ถ้าเป็นสายวิ่งรูดก็จะเป็น 46 แล้วก็ 42 ค่ะพี่น้องจ๋าแอดมินก็ขอแสดงความดีใจนำเนาะค่ะสำหรับท่านใดได้เฮ2ตัวล่างชุด 6 ตัว แล้วก็สายวิ่งรูด 4 กับ5เดี๋ยวเรามาตามต่อค่ะกับแนวทางลาวพัฒนาเนาะสูตรตารางพารวยกับแอดสายค่ะแอดสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยเนาะเรามาดูเลขตารางค่ะ เลขตารางแอดให้ที่ 8 1 2 7 9 แล้วก็ 3อันนี้จะเป็นเลขตารางเนาะวงเล็บที่ 5 8 1 2 7 9 3 วงเล็บที่ 5สายวิ่งรูดแอดให้ที่ 8 ที่ 1 ที่ 2สำหรับสายวิ่งรูดขออนุญาตกระจายขยายนิดนึง 8 1 2 คือสายวิ่งรูดค่ะเรามาดูจับวิน จับวินหรือว่าชุดเต็มเนาะจับวินหรือว่าชุดเต็ม 7 9 1 3 แล้วก็ 5 7 9 1 3 แล้วก็ 5 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันค่ะ เรามาดูสายเจาะ อันนี้จะเป็นชุดเต็มเด้อพี่น้องจ๋าเด้อเป็นชุดเต็มเนาะเป็นชุดเต็ม เดี๋ยวแอดจะตัดมาให้หลักละ2แนวทางคือเก่าค่ะหลัก 8 2 1 2 แล้วก็2 2เนาะพี่น้องจ๋าเนาะสำหรับชุดตัดแต่ว่าท่านได้ชื่นชอบชุดเต็มแอดก็ตามได้เนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็อย่าลืมกลับหัว6กับเก้านำเนาะสิเป็นชุดเต็มเรามาดู2ตัวบนล่าง หลัก8แอดให้ที่ 8 7 8 9 1 7 1 9 2 7 แล้วก็ 2 9 อันนี้จะเป็นชุดตัดคัดพิเศษเนาะหลักละ 2 คู่ค่ะเรามาดู 3 ตัวตรงโต๊ดค่ะพี่น้องจ๋า3 8 9 2 9 7 187 312 แล้วก็ 253 อันนี้จะเป็นแนวทางชุดแรกเนาะ ชุดที่สอง 897 191 835 แล้วก็ 113 สุดท้าย 291 ค่ะพี่น้องจ๋า ถ้ามักหรือว่าชื่นชอบแนวทางของแอดก็ค่อยตามเด้อพี่น้องเด้อ บ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ ก่อนออกไปจังไดก็ขอกำลังแรงใจให้แอดนำค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนำเนาะค่ะ เพราะว่าแอดมินจะได้มีกำลังใจในการคำนวณตัวเลขมาฝากมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนำ เรามาดูตัวเจาะตัวเน้นค่ะ เรามาดูตัวเจาะตัวเน้น เรามาดูตัวเจาะตัวเน้นเนาะ งวดนี้แอดชอบ 9 พี่น้องจ๋า แอดมัก 9 เนาะ 89 19 แล้วก็ 29 89 19 แล้วก็ 29 เนาะค่ะเนาะ จะเป็นตัวเจาะตัวเน้น 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้องจ๋าเด้อ อย่าลืมค่ะ อย่าลืม 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน ก็จะเป็น 297 6 กับ 9 เนาะ อันนี้ก็จะเป็น 86 ค่ะ 16 ค่ะ แล้วก็ 26 ค่ะ มัก 6 ก็จับ 6 เนาะค่ะเนาะ มัก 9 ก็จับ 9 มักทั้งสองจับทั้งสอง บ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะ แนวทางกะมาจากสูตรการคำนวณค่ะพี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้นมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเนาะค่ะเนาะ มีเข้ามีหลุดปะปนกันไป สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC เนาะค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม แอดก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ของแอดสาย แล้วก็แอดคนมักหล่อพารวย เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ